สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรประจำเดือนเมษายน 2564 นี้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ The Death 3เหรียญ คิงถือเหรียญ 8ถ้วย The Fool 4ไม้เท้า อัศวินถือถ้วย 6ดาบ 7ไม้เท้า 5เหรียญ มันเป็นอะไรที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรตัวคุณเองนั้น จำ แต่ก็ มันเหมือนไพ่ขึ้นว่ามันเป็นภาพจำอ่ะ มันเป็นภาพจำที่ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนึกถึงความรู้สึก นึกคิด หรือว่าเรื่องราวอะไรที่มันผ่านไปแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่มัน ท้อในที่นี้ที่ไพ่ขึ้นคือท้อในความไม่สมหวัง ในเกือบทุกเรื่อง ในเดือนหน้า ในเดือนนี้ ท้อแบบ ไหนขอไพ่สิ คุณท้ออะไรคะชาวมังกรลัคนามังกร 10คทา 6เหรียญ หนึ่งดาบอ๋อ คือคุณท้อที่ในสมัยก่อนอ่ะคุณเคยเป็นที่พึ่งให้กับทุกคนได้ทุกๆคนมากเลย ทางด้านการเงินแล้วก็ทางด้านแรงงาน หรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่พอมาวันนี้ ชาวราศีมังกรประสบปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ยณเวลาเนี้ย คุณปรารถนาที่จะขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง แต่คุณกลับไม่ได้ความรู้สึกนั้นตอบเลย แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า นอกจากคุณจะไม่ได้แล้วนั้น สิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกไม่โอเคมากๆนั่นก็คือเรื่องราวความรู้สึกที่คุณกำลังเผชิญ เกี่ยวกับเรื่องราว ความรู้สึก ที่มันไม่ได้อะไร อย่างที่ปรารถนาในเรื่องของความรู้สึก ในเดือนนี้มากๆ ไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวพออะไรมันดาวไปหมด คุณก็จะนึกถึงภาพจำเก่าๆที่คุณไม่เคยสมหวังในทุกๆสรรพสิ่ง เข้ามาหลอกหลอนตัวคุณ เข้ามาหลอกหลอนจิตใจคุณ ทำให้คุณหมดเรี่ยวหมดแรงในการทำทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แต่ถ้าจะอิงเรื่องความรักตรงตัว แม่หมอมีความรู้สึกว่า ในเดือนเมษายนนี้ต้นเดือนคุณจะดาวหน่อย แต่พอกลางเดือนไปแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์เลย กับการที่จะต้องจมปลักกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วและมันแก้ไขอะไรไม่ได้ เลยทำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณจะสปริงตัวเองขึ้นมาและกลับมาทำตามความฝันของตัวคุณเองอีกครั้ง แบบตั้งใจ อะไรที่คุณตั้งใจเอาไว้ในภพการเงิน และทุกๆอย่างที่ทำแล้วจะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จ คุณจะเริ่มที่จะมีไฟ แล้วก็เริ่มที่จะตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่เท่าที่คุณจะทำได้โดยที่คุณจะไม่โฟกัสที่คนอื่นอีกแล้วในเดือนนี้ คุณจะโฟกัสที่ตัวเอง และโฟกัสถึงแต่อดีตที่เคยผ่านมาแต่ไม่โฟกัสและไม่เฟ้นหาคนปัจจุบันอีกในเดือนนี้เพราะคุณมีความรู้สึกว่า คุณเริ่มที่จะเบื่อกับสภาวะความสัมพันธ์ที่ ต้องแบกความคาดหวังเอาไว้อีกแล้ว ไพ่ขึ้นว่าคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวในความสัมพันธ์มาก แต่ถ้าเปิดใจคุณเทหน้าตักหมดเลย จนบางครั้งไม่เผื่อใจ แล้วมันก็ย้อนแย้งกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นั้นต้องพังทุกครั้งอยู่ร่ำไปเสมอเสมอ เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่เอาละ นาทีนี้คือขอไม่แบบนั้นละ ขอโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็เอาภาพจำในอดีตที่มันเคยมีความสุขความทุกข์มาหล่อหลอมตัวคุณในวันนี้ในเดือนนี้ ให้มีแรงที่จะเป็นแรงผลักดันในการที่จะเอาตัวเอง move on จากตรงนี้เพื่อความอยู่รอดของตัวเองไปก่อนลำพังให้ได้ในระยะนี้ นะคะ ไพ่น้ำหนักไปทางคนเหมือนแบบเจ็บปวดแล้วก็แบบไม่เอาแล้วอะเหมือนอยากอยู่กับความทรงจำแล้วก็ ทำเกี่ยวกับตัวเองมากกว่า นะคะทำตัวเองให้ดีว่างั้นเถอะนะคะไพ่ต้องการบอกอะไรชาวราศีมังกรลัคนามังกรอีกไหมคะแก้วขอไพ่ด้วยค่ะ The World อัศวินถือเหรียญ The Hermit 7เหรียญ3ขอโทษค่ะ2ไม้เท้า The Chariot 10ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่3ถ้วย เดี๋ยวไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าเดี๋ยวพออะไรหลายๆอย่างมาอยู่ตัวเนี่ยช่วงใกล้ๆปลายเดือนอยู่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรน่าจะมีอารมณ์หรือว่ามีความรู้สึกที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆไหมเช่นน้ำตกภูเขาทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นธรรมชาติอะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปบำบัดในสถานที่นั้นๆเพื่อเติมพลังหรือชาร์จแบตให้กับตัวเอง ซึ่งพลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ไปแล้วก็ไปชาร์จแบตให้ตัวเองและกลับมาสู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตมากๆเลยนะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรเจ้าขา โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบาย